สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันทางช่องชีลองฟาร์มนะคะ สวัสดีตอนตอนเช้านะคะ ตอนนี้ ตอนเช้าตอนสายแก่ๆนะคะ วันนี้ทางเราก็จะพามาทำความสะอาดคอกแพะนะคะ อันนี้จะเป็นที่นอนของเขานะคะ นะคะ เราเปิดไว้ตั้งแต่เช้านะคะ ตัวไหนอิ่มก็ออกก็เข้ามาเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็จะเป็น ตัดหญ้ามาเสริมเขานะคะ ไปเลี้ยงวัวแล้วหญ้าเยอะก็เลยตัดมานะคะ นี่นะคะ สองวันแล้วนะคะ สองสามวันแล้วแห้งเหี่ยวแล้วนะคะ ก็มีการเล็มบ้างกินบ้างนะคะ เอิญเราตำรวจ อันนั้นตัวกลุ่มนู้นยังไม่เข้ามานะคะ นั่นนะคะ ก็จะออกไปเล็มหญ้านะคะ อันนี้เราล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะคะ ที่นาของเรานะคะ
ว่าที่ไหน
ตัว ตัวไหนอิ่มก็เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพาทำความสะอาดคอกแพะนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ
เอาคือบอกว่า
ขี้เยี่ยวของเขานะคะ
มาไหน
เห็นไหมคะ เราจะกวาดจำความสะอาดนะคะ
แล้วไม่ละ
นี่นะคะ
เออ
เราใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ
แล้วไม่ละ
ทางเราใช้นะคะ
เดี๋ยวออกไป
เมื่อวานก็เก็บกวาดแล้วนะคะ ใต้ถุนมันก็จะมี แต่ตรงที่เราทำช่องห่างน้อยนะคะ ขี้ของเขาก็จะลงลำบากนะคะ เนี่ยเมื่อวานเราก็ทำไปแล้วนะคะ แต่เอ้หญ้าเขียวๆนี่เราเก็บไว้เดี๋ยวเราจะเผาไฟนะคะ เผาไล่ยุงให้เขาสักหน่อยนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ การเผาก็ต้องระวังด้วยนะคะ ควันเยอะน้องๆแพะจะมีปัญหานะคะ ปอดเขาจะไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ตัวนี้อิ่มแล้วนะคะ อิ่มก็จะเข้ามาแบบนี้ค่ะ ตัวไหนอิ่มก็จะเข้ามานะคะ เข้ามาหาที่พักผ่อนหย่อนใจ
ตัวไหน นู่นวะแตกแล้ว
เอาจกออกมากินเลย
แตกแล้ว
นะคะ กลุ่มนั้นยังไม่อิ่มนะคะ ยังไม่อิ่มก็จะหากินแบบนี้แหละค่ะ ตัวไหนอิ่มก็จะเข้ามานะคะ แล้วก็จะนอน คือเราจะเปิดคอกไว้ทั้งวันเลยนะคะ นะคะ เขาก็จะหากินประมาณนี้นะคะ อันนี้เรา ใช้แบบ ให้อาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ใครกินก็ ให้เลือกกินตามใจชอบเลยนะคะ ใครไม่ยังไม่อิ่มก็หากินแบบนี้แหละค่ะ เลือกเอาตามใจชอบจะกินมุมไหน
ตัวไหนตัวไหนใครเนี่ย
ก็เลือกกันเลยนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ บางตัวก็จะกินยูคาลิปตัสนะคะ แล้วแต่เขาจะเลือกกินเอาเองนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาหากินตามใจชอบเลยนะคะ ที่เสียงอยู่นี้เราก็ทำความสะอาดพื้นนะคะ โดยการที่เราจะกวาดข้างบนก่อนนะคะ กวาดข้างบนเสร็จแล้วเราก็จะมา เก็บกวาดข้างล่างนี้นะคะ เก็บใส่กระสอบนะคะ ทางเราไม่เอาไปไหนนะคะ เอาไว้ใส่หญ้าใส่ต้นไม้นะคะ ให้เขานี่แหละค่ะ นี่นะคะขี้เยอะมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ไม่มากเพราะมันออกไปกินข้างนอกก็ เก็บกวาดนิดๆหน่อยๆนะคะสองวันสามวันค่อยทำก็ได้นะคะ แต่ข้างบนเราจะกวาดตลอดอันนี้อาจจะเป็นสองวันสามวันเก็บนะคะ เมื่อวานนี้เราเก็บไปแล้วนะคะเห็นไหมคะมันก็เลยไม่เยอะนะคะ เก็บได้ประมาณสามกระสอบนะคะ ตอนนี้บันไดเราก็เริ่มพังหลายอันแล้วนะคะไม้กระถิน มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเราก็ค่อยๆซ่อมๆแซมๆไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะนะคะตัวไหนไม่ออกไปก็จะเล็มกระถินประมาณนี้นะคะตามใจชอบเลยนะคะการกินอยู่แบบนี้ก็เรียกแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ตัวไหนไม่อิ่มตัวไหนยังไม่อิ่มก็จัดการหากินเอาเองจัดการตักจัดการลื้อกินเอาเองเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะอิ่มแล้วก็จะมานอนประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็เกิดการเรียกร้องกันแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปปล่อยวัวนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะไปตรวจความเรียบร้อยนะคะ ตรวจความเรียบร้อยก็คือจะไปดูรั้วนะคะ ดู เราจะไปตรวจความเรียบร้อยนะคะว่า เสาต้นไหนพังบ้างไม่พังบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปตรวจดูนะคะ อันนี้เราก็จะมาตรวจความเรียบร้อยนะคะ จะดูนะคะตรงเนี้ย ว่ามันจะหมาจะลอดเข้ามาได้ไหมไม่น่าได้นะคะมันจะเข้ามามันก็จะมาติดไม้นะคะ หาไม้หาอะไรมาวางนะคะ แล้วก็มาตรวจความเรียบร้อยนะคะว่า ไม้ตัวไหน มันโยกมันอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นรูอะไรประมาณนี้หมามันก็เข้ามาได้นะคะ ก็สำรวจไปเรื่อยๆนะคะตรวจตาไปเรื่อยๆ หรือว่าตรงไหนเราต้อง ตัดไม้ตัดอะไรเสริมนะคะ ดูหลายๆอย่างนะคะ นี่นะคะเราก็มาตรวจความเรียบร้อยของรั้วนะคะ รั้วตัวไหนผุพังเราก็ต้องทำหรือว่าซ่อมแซมนะคะ อย่าชะล่าใจนะคะเพื่อว่าเผื่อตรงไหนเดี๋ยวหมามันจะเข้ามากัดแพะนะคะ เราก็ต้องมาเช็คประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้แพะเราก็เกลื่อนการอยู่แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ กระถินก็ตัดเสริมบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ระวังนะคะว่าหมามันจะเข้ามานะคะ แล้วก็เอาไม้มากั้นบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ อุดรูไว้ข้างล่างนี้นะคะ เผื่อหมามันเข้ามานะคะ แล้วก็มาโยกดูตามเสานะคะว่า ตัวไหนโยกตัวไหนไม่ดีเราก็ต้องซ่อมแซม หรือว่าตรงไหนห่างค่ะเราต้องขุด ฝังเสาอีกประมาณนี้นะคะ เช็คดูความเรียบร้อยบ่อยๆนะคะตรงนี้ก็ค่อนข้างจะห่างนะคะ แต่เราสังเกตดู หมาหรือว่าสุนัขนี่ถ้าแพะเราเยอะมันก็ไม่ค่อยเข้ามาเนี่ยค่ะ เราก็มาเช็คดูความเรียบร้อยเนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่กินอย่างนี้นะคะอยู่ได้นะคะถ้าเรามีทุนหน่อยนะคะ บางคนบอกจ้างคนเลี้ยงอันนี้ถ้าเรามีพื้นที่นะคะล้อมเลยนะคะเราไม่ต้องจ้างใครเลี้ยงเลยนะคะลงทุนไปล้อมรั้วค่ารั้วหน่อยนะคะ ทีนี้จะอยู่ได้หลายปีเหมือนกันนะคะกว่ารั้วเราจะผุจะพังนะคะอันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆเสริมนะคะ แทนที่จะเราจะเอาเงินตัวนั้นไปจ้างคนเลี้ยงนะคะ หมายถึงว่าเราพอมีเวลามาตักน้ำไปให้เขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะสามารถอยู่ได้นะคะกินน้ำแล้วเราก็ล้อมรั้วไว้นะคะก็จะสบายนะคะ เขาก็จะกินประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เจ้าฟุกของเรานะคะ สุดหล่อของเรานะคะ อันนี้เราดันดินขึ้นไปนะคะความที่เราขี้เกียจขุด ขุดหลุมเสานะคะช่วงนั้นมันแรงมันขุดยากมากเลยนะคะเราก็ใช้วิธีประมาณนี้นะคะดัดแปลงเอานะคะ รั้วที่เราใช้ก็รั้วไม้เมตรนะคะ นี่นะคะแพะของเราก็จะประมาณนี้นะคะ อ้วนบ้างผอมบ้างนะคะแล้วแต่ตัวตัวไหนผอมเราก็จัดการถ่ายพยาธิเลยนะคะ นี่นะคะ มีทุนบ้างก็ซื้อหัวอาหารซื้ออะไรมาบำรุงเขาหน่อยก็ดีนะคะ ไม่เสียหลายนะคะเนี่ยนะคะดูสิคะ มันจะเอาหัวเข้าไปออกไปกินหญ้านะคะ <coughs> เนี่ยค่ะเราก็มาเช็คดูความ รวบเรียบร้อยของรั้วด้วยนะคะ ตรงไหนที่หมามันจะเข้ามาได้เราก็รีบต้องอัดต้องอะไรนะคะมันไม่แน่นะคะสุนัขบางตัวมันดื้อนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าช่องมัน สิบคูณสามสิบนิ้ว หมาตัวเล็กๆเข้ามาได้นะคะอย่างหมาของเราค่ะประเภทตัวน้อยๆนะคะมั่งมีค่ะ มันเป็นพันธุ์เล็กมันเข้ามาได้นะคะมันลอดเข้ามาแต่ ที่เข้ามาเราก็ไม่เห็นมีอะไรนะคะหมานาใกล้ๆกันเข้ามานะคะ แต่เราก็ไม่ไว้ใจนะคะเผื่อเราไม่อยู่ยังไงเนาะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมาหากินแบบบุฟเฟ่แบบนี้นะคะ เลี้ยงง่ายๆสบายๆสไตล์ชีลองฟาร์มนะคะเราไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ แพะกินอิ่มมากก็ไม่ดีนะคะท้องอืดนะคะ นี่เขาหากินของเขาเองเขาจะรู้นะคะแล้วเขาจะเข้าไป นอนพักๆตัวไหนออกมาเขาก็ออกตามกันมาแบบนี้แหละค่ะ ถ้าลำพังว่าเนี่ยแพะมันจะกินไม่เปลืองเหมือนวัวนะคะถ้าเยอะมากเราก็จะเอาวัวลงช่วยกินนะคะ เนี่ยค่ะเป็นหยอกเป็นหญ้าแก่แล้วนะคะรอรอ เนี่ยค่ะไม่คลอดสักทีนะคะ นะคะ เลือกกินตามสบายเลยนะคะ ถ้าพอมีเวลาเราก็จะตัดกระถินเสริมประมาณนี้แหละค่ะ เลี้ยงง่ายๆนะคะถ้าเรา คิดว่าเราทุนน้อยนะคะเราก็ลงทุนซื้อแพะซะหน่อยนะคะแล้วก็ทำโรงเรือนนะคะแค่นี้เราไม่ต้องทำอะไรอลังการมากมายนะคะค่อยๆ มีทุนค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะโรงเรือน ซื้อเอาทุนไว้ซื้อแม่พันธุ์ดีกว่านะคะค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆแต่ต้องใช้เวลานะคะการเลี้ยงสัตว์ ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมรับชมช่องชีลองฟาร์มประจำนะคะ ขอบคุณค่ะ